สวัสดีครับ วันนี้ ก็ เฟต้าเหมือนเดิม สินค้าขายดี ฝาโปร่งเดิม เครื่องนิ่ง เข้าชกเดิม ไฟหน้าใหม่กิฟ ล้อ ขอบ16 205 55 16สีขาว สีขาวแอร์เย็นเจี๊ยบ ไมล์120,000 แอร์แบ็ก ABS เครื่อง 1,400 นะครับปี 2011 ปี 2011.12 ปีนี้ปี 2012 เขาก็เริ่มใช้ปี 12 เบาะผ้า เครื่อง 1,400 ประหยัดน้ำมันมากๆ ครับ เบาะกำมะหยี่เบาะผ้า ตัว 4 ประตูนะครับ ซีดาน 4 ประตู ล้อวิงวิง เบาะผ้า กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ ภาษีปี 66 เลยครับ ภาษีปี 66 เลย มองข้าง ไฟเลี้ยว มองข้าง ภาษีปี 66 ครับ แหม ภาษีนี่นานๆไปเลย นานๆไปเลยปี 66 6สีขาวครับ สีเต็ม สีขาว ขาวเดิมนะครับ เดิมโรงงาน ขาวเดิมโรงงาน รถปี 2012 ผ่อน 3,000 ผ่อนประมาณ 2,800 3,000 อย่างเงี้ยประมาณนี้แหละ แล้วแต่ปี ครับผม